สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนเป็นจังไดเนาะมื้อนี้ปู่ขุนสิสรุปหลังหวยออกเด้อช่องสิบหกพารวย Channel กับช่องตาขุนพารวยสิสรุปหวยหลังหวยออก มั่นใจศูนย์ศูนย์ไปอยู่หน้าหมดพี่น้องเอ้ยศูนย์ไปอยู่เลขหน้าหมดเลขออกมื้อนี้ก็มีก็มีคลิปติดอยู่ดอกพี่น้องแต่ว่าหังมีคลิปแตกอยู่คลิปแตกกับคลิปเคยดังอันนี้ของหวยออกมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะเลขหน้าก็ออกสี่สองศูนย์ของปูวิ่งศูนย์อย่างเดียวมันว่าละเลขหน้าหมุนเทแรกสี่สองศูนย์หมุนเทสองแปดศูนย์ศูนย์นี่สี่เอ้ยดูโค้งสุดท้ายขัดแล้วโค้งสุดท้ายขัดแล้วบานี้ก็เลขล่างออกเจ็ดสามบนก็ออกบนก็บนก็ออกสองศูนย์สองห้าแปดเจ็ดสามล่างก็เจ็ดสามบนก็เจ็ดสามเลขตัวเดียวกันเนาะพี่น้องเนาะถ้าเบิ้งเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้ปู่สิสรุปให้เบิ้งว่าของปู่อันมีคลิปใดเข้ากันผู้ใดติดตามปู่จังสิเห็นเด้อถ้าผู้ใดบ่ติดตามปู่ก็บ่เห็นสิสรุปให้เบิ้งบาดนี้ว่าคลิปใดมันเข้าตัวใดของปู่มันเข้าเด้อพี่น้องเด้อเบิ้งบาดนี้เบิ้งบาดนี้คลิปแรกโค้งสุดท้ายเนาะปู่ให้ให้วิ่งศูนย์คือเก้ามันว่าให้ศูนย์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 ห้าศูนย์เก้านี่ล่ะพี่น้องเลขสามตัวก็ให้ศูนย์ศูนย์ศูนย์แปดศูนย์ศูนย์ไปอยู่หน้าพี่น้องเอ้ยวิ่งศูนย์หลุดหลุดกับบ่ติดดอกมันไปอยู่หน้าเนาะแปดศูนย์ศูนย์ก็อยู่ข้างหน้าถ้าผู้เล่นหกประตูได้เล่นหกประตูเล่นหกประตูหน้ากับหลังอืมหกประตูหน้าหลังได้ได้แปดศูนย์ศูนย์นี่ตัวเก่งพี่น้องเอ้ยได้ได้คลิปนี่ตัวเก่งเนาะเนี่ยแต่แห่งว่ามันตัวกลมตัวนี้ตัวเก่งเจ็ดศูนย์มันว่าปูปูปล่อยเจ็ดศูนย์นี่เจ็ดสามนี่พี่น้องลักเจ็ดนี่อยู่เจ็ดสามนี่แตกอยู่ที่สุดเต็มเด้อพี่น้องเด้อแตกสุดเต็มสุดเต็มแตกพี่น้องสุดเต็มแตกก็สิปล่อยต่อซะเลยอัดคลิปนี้แล้วจังว่ากันเนาะปล่อยต่อสุดเต็มแตกพี่น้องเจ็ดสามตรงตรงเลยแต่ว่ามันเป็นเลขหลายคู่ปูยังว่าเลขสุดเต็มนี่มันแน่นอน หันผู้ใดกล้ากล้าซื้อหมดยี่สิบเอ็ดคู่พี่น้องเอ้ย ถ้ามีผู้กล้าเอาหมดก็ได้มันว่า คนยังว่ามันปูได้อยู่ปูบ่ได้ นี่ละ เห็นนะพี่น้องมีเจ็ดศูนย์เจ็ดสามเจ็ดหกเจ็ดเก้า เจ็ดสองเจ็ดห้ามันว่า เข้าเจ็ดสามตรงตรงเลยล่างบนเลยเนาะพี่น้องเนาะเข้าล่างเข้าบนเด้อพี่น้องเด้อนี่สูตร สุดเต็มนี่ เข้าทั้งบนทั้งล่างตัวเดียว เม็ดเดียว เก่งสุดนี่เก่ง ควรติดตาม สุดเต็มกับสุด เงินล้านนี่บ่บ่หนีโดนดอก บ่บ่เขาอันหนึ่งกับเขาอันหนึ่ง อันนี้ของแมวนี่กับว่ากับว่าเขาพี่น้องได้ตะเก็ด ได้ตะเก็ด เขาตะเก็ดศูนย์วิ่งศูนย์ก็เก้ามันมันหนาศูนย์แล้วเนาะ อันรัฐบาลคัมภีร์นี่กับว่าเขาพี่น้องเอ้ยได้ บ่เขาหลุด คัมภีร์กะหลุดเนาะ คัมภีร์กะหลุด คัมภีร์กับว่าเขาเด้อพี่น้องเด้อหาหนึ่งหาเจ็ด หาเก้าเก้าหา วิ่งหาวิ่งเก้าหลุดไปคัมภีร์ คัมภีร์สองกับ สามห้าสามเก้า สามเก้าสองเก้าหนึ่งสี่หลุดพี่น้องหลุด รัฐบาลต่องวดกะหลุดพี่น้องเอ้ย นี่ศูนย์สองเป็นสองศูนย์เนาะ เป็นอยู่หลักหน้าผลหลักศูนย์นี่วิ่งศูนย์นี่อยู่หน้าหมด นี่ละปูว่าถ้ามันเข้ามาจังซี่นี่ ปูหมดสิทธิ์โลดเด็กปูถ้ามันเข้าหน้า ถ้าเข้าหน้า ถ้าเข้าหลังเลขท้ายก็ยังมีสิทธิ์อยู่ ก็ ศูนย์สองสามศูนย์ศูนย์สี่ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ดศูนย์หกศูนย์เก้าศูนย์แปด วิ่งศูนย์ หลุดพี่น้องหลุดหลุดหลุด ได้แต่ศูนย์แต่ว่าหังอยู่หน้าหมดนะพี่น้องเอ้า สุดนี่หลุดเด้อพี่น้องเด้อเที่ยวนี่ตะกี้เขาตลอดมาหลุดแล้ว ของ หลอกเงินล้านนี่ เป็นหกสามพี่น้องใกล้ในเดียว วิทย์ ไป วิทย์ไปตัวเดียว เป็นหกสาม กับเจ็ดสี่วิทย์เนาะพี่น้องเนาะวิทย์ วิทย์อย่างละโต บน หกสามเจ็ดสี่แปดห้า ศูนย์เจ็ดเก้าหกหนึ่งแปด สองเก้าสามศูนย์สี่หนึ่ง ล่างหกเจ็ด เจ็ดแปดเก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งสองสองสาม สามสี่สี่ห้าห้าหก หลุดนะพี่น้องเนาะหลุดไป มาท่านเบิ่งอยู่เกิดเอาออกไปเบิ่งเบิ่งนะโอ้บ่เห็นเนาะบ่เห็นหมดเออเอา เบิ่งกันบ่เห็นหมดเอา นี่หลุดไปพี่น้อง บ่เป็นทาบ่เป็นทาเนาะหลุดเลย มันนี่ก็ <clears throat> เลขนิมิต ฝัน ก็ศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้าสองศูนย์ วิ่งศูนย์คือเก้าวิ่งศูนย์กับสี่ สองศูนย์กับไปอยู่ทางหน้าเนาะพี่น้องเนาะ สองศูนย์ก็ไปเป็นเลขหน้า หลุดอีกคือเก้าพี่น้องเอ้ย สี่ศูนย์ห้าศูนย์ หกศูนย์ หลุดไปหลุดไป เบิ่งเอาเนาะพี่น้องเนาะ หลุดไปแล้ว หลุดไป มานี่กะ เลขลับอิสราเอลก็หลุดไปตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ยของเขามากอะ หกสามห้าสามสี่หนึ่ง น่าสิบัก หลุดไปตัวหนึ่งคือหกสามมันละ ถ้าเป็นเจ็ดสามนี่งามเลยเนาะพี่น้องเนาะวิ่งศูนย์ สี่หนึ่งกับห้าศูนย์ห้าสี่สี่ศูนย์ ห้าเจ็ด สามตัวกะ เจ็ดห้าหนึ่ง สี่ ศูนย์สี่เจ็ดศูนย์สี่สาม ศูนย์ห้าสาม หลุด เลขลับเกาหลี สุดใหญ่มาก่อนยังบ่ทันตัด วิ่งหลุดก็หากับหนึ่ง ห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสี่ สี่หนึ่งสี่สองเจ็ดหก สามตัวกะ เจ็ดสี่หก เก้าห้าหนึ่ง สองห้าศูนย์ สี่ห้าหนึ่ง ห้าสี่สอง ล่าง สองหนึ่งสองสามสองสี่ สองหกสามสี่ลดอีกพี่น้อง บาดนี้เกาหลีโค้งสุดท้ายมาอีก ตามมาอีกก็ได้วิ่งหาหนึ่งคือเก่าเนาะ โค้งสุดท้ายก็หาหนึ่งคือเก่า เขาก็ให้หาหนึ่งสี่หนึ่งโค้งสุดท้ายตัดแล้วดิ สองสี่สองห้า สามตัวก็เก้าหาหนึ่ง ห้าสองสี่ ห้าสี่หนึ่ง วิ่ง หนึ่งวิ่งหาลูดเนาะ ล่างสองหนึ่งสองสามสองสี่ วิ่งสอง หลุดพี่น้องหลุด สุดโบราณนี่โบราณหนึ่งนี่น่าคิดผู้จับเอาบ่ผู้จับหลุดนี่บอก เอฟ ซี ว่าจับเอาเองนำในเด้อในเลข ในตารางนี่เห็นบ่เจ็ดสาม ผู้บ้านบ่เอาแหม เจ็ดสาม ก็จับตั้งแต่ศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าเก้าหนึ่งเท่านั้น ห้าสองกับเจ็ดสามท่านนี่กับศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่งคือว่าจับเออศูนย์หนึ่งจับแล้วยังอยู่สองโตท่านว่าหลายจักหน่อยเลยห้าสองกับ ห้าสองกับเจ็ดสาม มานี่ที่พยายามจับดีๆเด้อพี่น้องเด้อ ของ สูตรโบราณนี่บ่บ่ผิดดอกสูตรโบราณบ่ผิดจักเที่ยงจับบ่จับหมด ขอโทษหลายๆเด้อคันจับหมดก็ เอฟ ซี ก็สิว่าหลายๆก็จับหมดเนาะเที่ยวนี้เนาะเที่ยวต่อไปเนาะ หลายคู่ก็สร้างก็ต้องจับให้หมดเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้เด้อ จับให้หมดจับเข้าตารางให้หมด จับในตารางจับให้หมดเลยบาทนี่ หลายกะ หลายกะยาเนาะจังมาขัดตัดเอาเนาะพี่น้องเนาะ สามสามตัวกะเจ็ดศูนย์เก้าห้าศูนย์สาม สองเก้าหนึ่ง ผิดไปเนาะพี่น้องเนาะหลุด แต่ว่าใน ในหลักขันเอาไปวิ่น เขาเต็มๆเนาะพี่น้องเนาะ นี่ละอันที่ว่าปู่ว่าให้เอาไปวิ่นเอาเด้อ เลขชุดนี่ มันแม่นอยู่ ชุด โบราณสูตรโบราณ เขาบ่เคยผิดพลาดดอกแต่ ปู่จับผิดเองสูตรโบราณนี่มันคงที่สุด ให้จำไว้เด้อพี่น้องเด้อ เที่ยวนี้หลุดหลุดคือจับบ่เข้าเที่ยวที่ก่อนเข้าหาหาเนาะ อันนี้ก็โบราณสอง โบราณสองนี่โบราณสองนี่หลุดพี่น้องเอ้ย โบราณหนึ่งบ่หลุด โบราณสองหลุดหมดเลย บ่ว่าจะจับนั่นก็หลุด ได้เก็ตตัวเดียว โบราณสองได้เก็ตตัวเดียว จับคู่กับศูนย์สองศูนย์สี่ ศูนย์เก้าศูนย์ห้าเจ็ดศูนย์ แปดห้าแปด เลขนั่นกับแปดเจ็ดศูนย์ ห้าสี่ห้าศูนย์สี่ เก้าศูนย์เจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์แปดเจ็ดศูนย์ แปดศูนย์ห้าหลุดพี่น้องหลุดหลุดหลุด อันนี้สุดคัดโค้งก็หลุดพี่น้องเอ้ย สุดคัดโค้งก็หลุดไป จับ ข้างนอกไอ้เลขเคียงกับศูนย์หนึ่งสี่ห้า หกเจ็ดเก้า จับคู่กับศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ด วิ่งศูนย์วิ่งหนึ่ง หกศูนย์เก้าศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งห้าหกห้า สามตัวกะ สองหนึ่งห้า แปดศูนย์เจ็ดหลุดพี่น้อง นี่คือเอามาย่ำ สุดเต็มนี่เก่งเที่ยวนี่เที่ยวก้อนเที่ยวก้อนเป็นตัวกลับเนาะสุดเต็มเนาะ เที่ยวนี้เป็นตัวตรงๆเลยบนล่างตัวเดียวเลยเจ็ดสามพี่น้อง ยืนยันเนาะพี่น้องเนาะ เป็นเจ็ดสาม คือสุดมาตรฐาน คือสุดเต็ม เที่ยวนี้ สุด ไอ้ โบราณเป็นร่อง เขาอยู่แต่หังจับบ่เขาหังว่าจับเขาจับคู่บ่เขาอันนี้เขาเต็มเต็มแต่ปูบ่ได้กลมปูกลมเจ็ดศูนย์เจ็ดสามบ่ได้กลม เอาพี่น้องเนาะมาเบิ่งเนาะ เข้าใจเนาะบัดนี้เนาะขอโทษขออภัยแก้มือใหม่แก้มือใหม่ งวดต่อไปของปู่ขุนจังไดก็มีเขาอยู่แล้ว แต่ว่า มันกลมบ่ถือซื่อๆดอกพี่น้อง จับคู่ออกบ่ได้ยังมาให้พี่น้องซอยจับ ซอยดึงออกนี่เด้อปูดึงกับบ่ไหวเนาะ อันนี้มันก็หลายโพด ผู้ทักคอมเมนต์ว่ามันหลายโพดเขียนใส่กระดานใหญ่ๆเด้อ ก็มีนั่นน่ะ เขาเจ้าอยากให้จับตัวเดียวถ้าจับตัวเดียวสองสามตัวก็ลมไป บ่มีผู้บ่มีผู้เข้าดอกที่รอบนี้เนาะ เขายากอยู่ สำนักใดก็ได้เพราะว่ามันมาแตะเก็ตศูนย์กันหมดมาแตะเก็ตมาแตะศูนย์กันหมด สำหรับมื้อนี้ให้ เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนโชคดีเด้องวดต่อไปตามกันใหม่เนาะติดตามกันใหม่เด้ออย่าทิ้งอย่าป่าของปู่ขุนบ่หลุด สองสอง สองสูตรนี่ ยังยืนยัดสองสามสูตรนี่คือสูตรโบราณกับสูตรเต็มกับสูตร สูตรล็อกเงินล้านนี่ยืนได้สามสูตรนี่ให้จับแม่นๆก็แล้วกันเนาะถ้าปูจับกลมบ่แม่นก็ เอฟ ซี ก็จัดเอาเด้อจัดเอาตัวมักตัวนั้น สำหรับมื้อนี้ก็ขอโทษขออภัยหลายๆ ที่บ่มันเข้าอยู่แต่ว่ามันยัง ไปกลมเก็ดศูนย์พุ่น บัดนี้มันก็เลย ผิดพลาดไปแน่นิดหน่อยเนาะพี่น้องเนาะเอาบ่เป็นหยังตั้งไม่เนาะ สู่ไม่ บ่หลุดสู่งวดต่อไปนี่ติดมั่นคงแน่นอนเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ให้ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนร่างกายแข็งแรง เงินไหลน่องทองไหลมา สู่กันต่อไปเนาะ เอฟ ซี มื้อนี้ พลาดไปแล้ว แต่บ่พลาดเลขบ่พลาดแต่ว่า เอฟ ซี จักสิจับเขาบ่จักสิเอาได้บ่ได้เนาะ สำหรับมื้อนี้ก็มีเพียงส่ำนี้ล่ะสรุปแล้ว แตก สูตรเดียว คือสูตร สุดเต็มเนาะพี่น้องนะ โบราณ โบราณเป็นเขาเลขเคียงเขาเลขในตารางเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดี